เออสวัสดีครับพี่น้องปองไปสุขุสุขคนมื้อนี้ก็ผมสแต็กเก่าครับ อยู่ไฮอยู่หน้าครับมื้อนี้ยามเช้าออกมาเล่นไฮ นะครับ นี่พามาเบิ่งสวนโอ้โอ้ เดี๋ยวพี่น้อง พาเบิ่งต้นบักกอกก่อน นี่ครับต้นบักกอกเคยตำบักหุ่งครับมันกำลังเป็นหน่วยครับ เป็นยอดเป็นหน่วย ปอปอแต่แปรครับเห็นบ่ นี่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  อีกบ่โดนครับแต่ว่าเก็บไปใส่ตำบักหุ่งแน่นอนเลย ตอนช่วงนี้มันบ่ค่อยมีใบครับมันช่วงช่วงพัดใบ โอ้ วันนี้มาดนเนาะต้นข่าต้น ยังก็ยังคือเก่าตัวนี้โอ้ต้นไว้ครับพี่น้องนี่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 ผู้ใดบ่เคยเห็นไว้ครับ นี่แต่สมัยตะกี้เอาไปสานตะกร้อ บาดเอามาเฮ็ดได้กินก็มาแกงไว้ครับ นี่ผู้ใดเกิดท่านก็สิท่านนะครับน้ำสางครับพี่น้องน้ำสาง เอ้ยบ่แม่นน้ำสางดีวะน้ำบาดาลน้ำบาดาล อันนี้คือก็เออเจ้าเอิ้นว่าสาง